มาเอาข้าวไปกิน
จ้า
จะมาหาขอข้าวบ่
บ่ได้ขอไดเจ้
เอาบ่ได้ขอก็สิมาเอาข้าวมันมาจังไหนมันไปตัวเส้นหยังเจ้ามันจังไหนเจ้ามาเอาข้าว
เพิ่นบ่ได้เซ็นหยัง เพิ่นว่าอันเพิ่นเพิ่นไปนอนนำข่อยสามเทื่อเพิ่นสิให้เทื่อละสอบนี่สิมาให้มาเอาข้าวสามกระสอบ
ห่าผัวจะมันปลูกไว้อิหยังอยู่นี่ปลูกแล้วขี้คร้านหดมื้อใดก็ให้แต่กูมาหดให้
เฒ่า
อิหยังอะ
โอ้ยมื้อนี้ข้อยอยากพักผ่อนเว้ย
อยากพักผ่อน พักผ่อนอิหยัง
เจ้ามีเวียกให้ข้อยเฮ็ดอยู่บ่
จะมาถามหาเวียกอิหยังแต่ละมื้อเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดเจ้าบ่เคยเฮ็ดเวียกจักเทื่อมีแต่มื้อใดก็กินแต่เหล้าล้ำนอนจะมาถามหาเวียกหางานอิหยัง
โอ้ย ข้อยรู้สึกว่าข้อยเมื่อยข้อยว่าข้อยสิเข้าไปนอนพักอยู่เรือนก่อน
โอ้ยมันก็พอเมื่อยอยู่ดอก มื้อใดก็กินแต่เหล้าหัวซุบเขาบ่กินจักเทื่อน่ะ
บัดนี้ถ้าผู้ใดมาถามหาข้อยหรือว่าเขามาเอาหยังก็ เว้ากับเขาคิดเว้ากันให้มันรู้เรื่องเลยเด้อเฒ่าเด้อข้อยสินอนพักผ่อน
ไผสิมาเอาอิหยัง
โหละห่าพวกไอ้บุญจันทร์หรือว่าหมู่ข้อยมาหรือว่าผู้ใดมาก็แล้วแต่
หมู่ขี้เหล้ามึงนั่น
โอ้ย
เฮ้ยมันสิมาถามมันยังมันถามว่าแต่เหล้ามึงน่ะตีไปไปมึงสิไปนอนมึงก็ไปนอนไป
นอนพักผ่อนก่อน
พักผ่อนให้กู อีสบายสมองกูในจักมื้อ
ไอ้บ่าวเยาอยู่เฮือนบ่น้อ เพิ่นสิฮู้บ่น้อว่าสิมาเอาข้าวไปกินนี่
ผู้ใดล่ะอยู่รถสูงมาอีหยัง มาหาผู้ใดล่ะ
เฮ้ย ไอ้บ่าวเยาอยู่เฮือนบ่น้อมื้อนี้น้อ
ไปหยังล่ะนาง
อันเจ้หวัดดีจ้า
จ้าว่าจังไหน
ว่าสิมาเอาข้าวไปกินติล่ะ
เอาข้าว
แม่น
เอาข้าวอีหยัง
เอาข้าวติอันไอ้บ่าวเยาเพิ่นว่าให้มาเอาข้าวไปกิน
มาเอาข้าวไปกิน
จ้า
จะมาหาขอข้าวบ่
บ่ได้ขอไดเจ้
เอา บ่ได้ขอก็สิมาเอาข้าวมันมาจังไหนมันไปตัวเส้นหยังเจ้ามันจังไหนเจ้ามาเอาข้าว
เพิ่นบ่ได้เซ็นหยัง เพิ่นว่าอันเพิ่นเพิ่นไปนอนนำข่อยสามเทื่อเพิ่นสิให้เทื่อละสอบนี่สิมาให้มาเอาข้าวสามกระสอบ
อีหยังเกาะ
มาเอาข้าวไปนอนนำ
มาเอาข้าวไปนอนนำ
แม่น
มันไปนอนนำเจ้าแต่ยามใด
เอาตั้งแต่ข้าวยังเขียวๆอยู่พุ่นจนนี่อันเอาข้าวขึ้นเล้าหมดละก็สิมาเอาติบัดนี้
มาเอาข้าวไปกินข้าวไปนอนนำ
แม่น
จักเทื่อ
สาม
สามเทื่อ
แม่น
สามสอบ
แม่น
โอ้ยบักห่าขี้เหล้า มึงตายมื้อนี้กูจะฆ่ามึงก็ได้ละมื้อนี้มื้อใหม่มึงจะมาเอาได้บ่นางมื้อนี้มันบ่อยู่ให้กูถามมันก่อนมื้อใหม่มันค่อยมาเอาเด้อ
จ้า
เออไปไปไปเดี๋ยวมื้อใหม่ต้องค่อยมาเอาเอ้ยไปถามมันก่อนเอ้ยไปเคลียร์กับมันก่อน มึงตายแห่มึงบักขี้เหล้ามึงมึงตาย มึงมานี่มึงมานี่ มึงบ่ต้องนอนหรอกมึงมานี่
โอ้ย
มึงสร้างไว้แล้วกับอีหยังไว้ฮะมึงสร้างไว้แล้วกับอีหยังไว้
อิหยังเฒ่าข้อยกำลังนอนอยู่
เขามาถามเอาเขาแล้วมึงนี่
เขาอิหยัง
เขาว่ามึงไปนอนนำเขาตั้งแต่เขาเขียวมึงบอกเขาว่าเขามึงจะให้เขามือเทื่อละสอบ เขาว่าเขามาเอาเขาสามสอบมึงนอนนำเขาสามเทื่อมาฆ่าขี้เหล้ามึงตายมึงตาย